สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา อัปเดตนะครับต้นมะนาวนะครับที่ ได้ทำการตอนไว้นะครับ ตอนนั้นนะครับผมตอนไว้3กิ่งเนาะนี่ 1 2แล้วก็3กิ่งนี้ นะครับ แต่กิ่งนี้นะครับวันนั้นนะครับ มีพายุเข้าก็เลย แล้วลมแรงนะครับก็เลย หักไปนะครับ1กิ่งเหลือ2กิ่งลองมาดูกันนะครับ นี่ตุ้มตอนเรา เหลือ2กิ่ง นี่นะครับเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหม นี่ รากมาเต็มเลยนะครับ นี่ รากออกมาเต็มเลยนะครับ อีกตุ่มหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มีรากมาแล้วเหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่ รากขนาดนี้ก็ตัด ไปชำในกระถางได้เลยนะครับ อันนี้ก็ตัดได้ละนะครับ อันนี้ด้วยนะครับผม โอเคครับก็ คลิปนี้ก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับว่ากิ่งที่ทำการตอนไว้วันนั้นนะครับ วันนี้ก็ได้ออกราก เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูอีกทีนึง นี่ ครับ โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ รากงอก นี่ครับ ลักษณะใบของมะนาวด่างก็จะสวยๆขาวปนเขียวนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ